สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ใครถามหา
มีน้องๆถามหาเอิง
ใช่ค่ะเออเลยนี้ก็เลยชวนเอิงมาทำอีก เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์รวมมิตรน้องเนยหลังจากที่เราทำ MV ไปอ่ะ น้องเนยก็คือปล่อยคลิปสนั่นสั่นไหวมาก
จริง
มีคอนเทนต์มาให้ดูทุกวันจริงๆทุกคน
จริง
และนี่ก็เลยรู้สึกว่าเราทำรวบเลยดีกว่า เพราะว่าถ้างั้นก็จะเป็นน้องเนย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 ลงไปแม่งสี่เสาเลยนะคะทุกคนจะตกใจ
สี่
พุธนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเรารวม แต่คลิปเนี้ยมันจะมีบางคลิปที่เรายังไม่มีโอกาสได้ดูแล้วก็บางคลิปที่เราทำไปแล้วเขาเรียกว่าเราดูไปแล้วเราก็เลยไม่ได้มารวมด้วยนะทุกคน แต่มีอันที่คนขอกันมาติด top rank แล้วเราก็กลั้นมาถึงตอนนี้นะคะ จะมีเออคนเดียวที่ดูไปแล้วนะทุกคน
ไม่เคยกั้นอะไรได้ทั้งนั้น
ใช่
นั่นก็คือจากบิลบอร์ด
บิลบอร์ดคนขอเยอะมากจริง
เลยว่าคืออะไรด้วยทุกคน
จริง
ใช่จะเป็นเพิร์ฟหรือเป็นอะไรใด
อยากให้เพื่อนดูละ
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอ้โห แค่เงาเงาก็หล่อ
เหมือนแบบห้องแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
น้องหมูก้อนของเราใช่ไหม
น่ารัก
ๆหมูเจ้ง
น้องเขาตัดผมแล้วเขาแบบได้เด็กๆอ่ะ
เปลี่ยนจาก
ว้าว
ไว้
เปลี่ยนจากชุดยีน
ดีจังวะ
อ๋อพร้อมขึ้นแล้วใช่ไหม
To
To stage โอ้ยโอ้ยดีดีงามดีงาม
โอ้ฉันอยากเห็นแบบสตูเขามากเลยอ่ะ
JUNGKOOK รับบทเล่าเรื่อง เสมอมาแล้วตลอดไป
แล้วเดินแบบหล่อมาก
โอ้ยโอ้ยผิวปากยังพร้อมโอ้ยโอ้ย
คัดนี้ฉันเห็นเยอะมาก
Like butter, like criminal undercover. Pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner,
Oh my god.
To my mother.
โอ้โหแทยอง
Like summer, yeah, making you sweat like that.
แรง
Break down. When I look in the mirror, I'm not you how
พี่ JIN ทำผมแบบเนี้ยคือ
I got the superstar glow
หล่อมาก
ไม่ได้แล้ว
To the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
You know that I got the heat. Let me shake your talking shit.
Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Smooth like butter. Pull you in like no other. Don't need no motion. Remind me you got it bad.
Ain't no other that can sweep you like a rubber. Straight up, I making you fall like that. Break down.
Oh,
When I look in the mirror, I'm what you honey too. I got the superstar glow, so
สวยมากเลย
เนาะ
To the boogie line.
Side step right left to my beat.
น้องจีมีลำกับ
I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap.
มากเลยไว้
Side step right left to my beat. Get it, let it roll.
โอ้ยโอ้ยผมไม่เหลืองเท่าแบบในนี้แล้ว
Get it, let it
โอ้ยพี่โห
roll.
ขอเสียงหน่อยค่ะ
And get it, let it roll.
Eyes on my waist, got the nice guy. Got the right body and the right mind. Burning up the party with the right vibes. Feel like haters.
อ่ะโดนพี่นำ
Fresh boy, pull up, boy, lay low. All the plans get moving when the bass slow. Go Bobby, while behind us when we say so.
ไฟ follow ตบที่
Let's go.
Side step right left to my beat. Right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Cool shade, and you know we don't stop. Hot like, ain't no, you be like, oh my god. We gon' make it rock easy. We gon' make it bounce easy. Hotter, sweeter, cooler blood.
Get it, let it roll.
โอ้ยดีมาก
รู้แล้วทำไมทุกคนถึงแบบบอกให้เราดู
ใช่ ทุกคนบอกว่าต้องดู
ทุกคนคุ้มที่อดทนมานานขนาดนี้
หล่อมาก
เสียงที่แวนเข้ามาว่าตะกี้คือไวนะคะ
ทุกคนไวไม่ได้ค่ะเพราะไว้ทำอะไรคะ ตัดงาน
อยู่
ตัดงานนะคะตัดงานบางทันนั่นแหละทุกคนที่ยังไม่เสร็จ
ค่ะ ที่นั่งก็ไม่พอค่ะดูที่นั่งสิคะ
ที่นั่งมันเบียดแล้ว
เพื่อนลอกกินก่อนค่ะตอนเนี้ย
อยากแก
นั่งไม่ได้แล้วค่ะโซฟา
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ คือคุณไว้ลืมเอาเสื้อสีม่วงมาค่ะ
เอาอีก
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ผมสีเดียวก็พี่ฮอปเลย
โอ๊ย
โอ้โหหนึ่งพี่ไว้
แตกแตนมากไม่ไหว
ไม่ต้องเอาไมค์ไปติดที่ไวก็ได้ยิน
จริง
ทุกคนได้ยิน
เอางี้ดีกว่าทุกคนไปดูเพิร์ฟที่สอง
ได้อันที่สองเป็นอะไรคะคุณเอิง
อ๋อเป็น MV ลืม
จังหวะสะดุดมาที่ชอบจะไม่ตัดทิ้งนะคะจะเอา
ใช่
ไม่แต่ทิ้งไม่แต่ทิ้ง
MV เป็นแบบ remix version
โอเค เราเห็นเหมือนกันว่าเขาปล่อยมา
อันเนี้ยคือกับคืนก่อนที่จะมีการปล่อย MV อ่ะก็จะมีปล่อยรูปโปรโมทสำหรับแบบ Hotter Remix มาก่อน เราเห็นแล้วก็แบบโหแม่งแบบทุกคนหล่อมาก แตกแตงกะว่าเราชื่อเวอร์ชันอะ Hotter version เราก็แบบโหเวอร์ชันธรรมดากูยังเกือบตายเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว Hotter version จะ
มันจะต้อง
มีชีวิตอยู่ได้ยังไง
อ่ะเลยก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปดูมากว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงนะคะทุกคนอ่ะไป
เห็นไหมคะที่กูก็น้ำหก
แก้วมือหรือเปล่ามึงทำไมเช็ดก่อนไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยเช็คค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไม่ตัดค่ะเรียวๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ความวุ่นวายนี้
ชอบมาก
นี่คือฟุตดิบนะคะแฟน
มากูเอง
ว้าว
โอ้ยตีเราผมยาวใช่ไหม
เปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนจังหวะ
โอ้ยเท่มากโอ้ยชอบแบบว่าไหลยกอ่ะ
นี่คือ 4K ป่ะเนี่ยชัด
เนอะชัดตาแตกว่า
คือ 4K มาก
โอ้ my god คอเชอร์ไหมแล้วดูข้างหลัง
โอ้
น่ารักดูข้างหลังเราน่ารักกันมากเลย
โอ้น้อง JIMIN
สีผมแตกแตนมาก
โอ้ ว้าว โอ้ย
โอ้ยพี่ JIN ทำผมทรงนี้อีกตลอดเวลาชอบมาก
จิงก้า
เก่งมากเลย
โอ้ย
มานั่งทำผมสีชมพูเฮ้ยดีอ่ะ โอ้ยน่ารัก
น้อง JIMIN แบบ
เอาขัดที่ปิดใช่ไหมจำได้แล้ว
ทำไมใส่อารมณ์แบบนั้นอ่ะ
มีไป5 รอบแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ทำไมเขาดุจังเลย
โอ้ยพี่บอส
แค่แบบ
โอ้ย น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก
โห ตรงเนี้ยคือ แม่ยกแบบว่าเท่มากเลยอ่ะ คือเขาไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยบอกเขาบอกว่าโหไหลเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่โฮปแบบ
เท่มาก
โอ้ย
ชอบสีผม
พี่นางผมสีชมพูก็น่ารักเนาะเท่มากเข้ากับเขาเลยอ่ะ
โอ้ยตบมือ โอ้ยน่ารัก
แล้วดูดิ
คุณสิ้นแล้ว คนเนี้ย
โอ้ยดีใจที่เห็นพี่ก้า
หยุดน่ารักตรงนี้
น่ารักมากเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
หน้าร้อนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
คือหน้าแดง
โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหว
ฉากคุมสูตรคือไม่ไหวขอตายเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
หายใจไม่ออกเลยอะ
ไปต่อกันเลยไหม
คืออันเนี้ยไม่รู้ว่ามาจากอันนี้เว้ยแต่เราอะเห็นในไทม์ไลน์เยอะมากใช่แล้วคือผ่านได้ทีไรคือขำมากเพราะว่าแบบฟอร์หลายๆ acc ที่แบบเป็น main พี่ JIN อะแล้วแบบพี่ JIN โมโหอะไรอะ
ใช่ใช่น่าใส่อารมณ์มากอ่ะน่าใส่อารมณ์
นี่ก็รีทวิตแบบเยอะมากบ่อยมากคือคลิปนี้ผ่านตาทีไรก็รีตลอดนะคะอ๋อมาจากอันนี้
ใช่
น่ารักทุกคนเลย
คือตอนเนี้ยอามี่ใช้มีมอะไรของพี่ JIN เยอะ
เยอะมากใช่
น่าดูอ่ะเหรอ
แล้วก็นี้ด้วย
เกิดไม่ไหวแล้ว
ฉันเห็นในทวิตเตอร์แบบเป็นแบบภาพน้อง JIN อย่างเงี้ย แล้วก็แคปไปให้เอิงดูเอิงน่ารักมาก ชอบมาก
ก็คือมาจาก
ใช่
ดู
สีผมเยอะมาก
พูดเยอะกูซื้อแล้วยายอมผมสีเหลือง
อะไรจะไปทำตามเหรอ
ใช่
ไว้รีบตัดงานให้เสร็จ
จะทำผมสีเดียวกับพี่โฮแปลกมาก
โอ้ย
เจอกูแน่ผมสีเหลือง
มาเราติดตามกันนะคะว่าคุณไว้จะหัวสีเหลืองเหมือนพี่โฮปตอนไหน
เมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่
พี่โฮปเหลืองจนสีซีดแล้วตอนนี้
ใช่
อีไว้ยังตัดงานไม่เสร็จเลยอะชอบมาก
ถ่ายคลิปไปสิ
เอาโอเคทุกคนมาคลิปต่อไป
มาที่อันสุดท้ายของวันนี้
เป็น
อันนี้ก็เป็นอันที่มีน้องๆขอกันมาเยอะเหมือนกัน
ใช่
แล้วมันก็เหมือนจะเพิ่งปล่อยออกมาแบบเราอะเห็นแล้วว่า น้องๆแต่งชุดเนี้ยคือน่ารักมาก แล้วก็ยังไปถามเอิงว่ามาจากคลิปอะไรอยู่เลย คือชุดเราเห็นชุดรวมแล้ว
ชุดน่ารักเนาะ
ชุดน่ารัก
แต่งตัว
น่ารักมาก
แต่งตัวน่ารักมากอันนี้ แต่เรายังไม่ได้ดูเต็มๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค
มันคืออะไรก่อนคุณเอิง
มันเป็นเหมือนแบบ special performance ซึ่งสำหรับเรามันจะคล้ายๆกับ
Dance practice
practice
โอเค
แต่ว่าอาจจะในเวอร์ชันที่ทางการกว่าแต่ก็ยังน่ารักอยู่
casual casual นิดนึง
โอเคได้ไปดูกันเลยจ้า
คุณไวเขาแตกแตงกับทีมสีชุดนี้มาก
แค่ขึ้นมาก็ดูน่ารักแล้วอะ
ฉันว่าช็อตเนี้ยของ performance เนี้ยก็คือการเลือก main
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
พี่ก้าน่ารักมากแม่
โอ้ยคุณแพ้ผมแบบว่าเป็นไฟ
Owe it all to my mother.
โอ้ยพี่โฮปพี่โฮปไว้ไว้ไว้
Yeah, I'm making you sweat like that.
ผมลงดูโอ้ยน่ารักมาก
When I look in the mirror, I'm with you
น่ารักเลย
I got the superstar glow, so side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me shake it, I can see. Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Smooth like butter. Pull you in like no other. Don't need no pressure. Remind me you got it bad.
สี่คนนี้คือ
Ain't no other that can sweep you up like a rubber. Straight up, I got you, making you fall like that.
สีสวยมาก
Ooh, when I look in the mirror, I met your heart into two. I got the superstar glow, so ooh. Side step right left to my beat. I like the Moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat. Get it, let it roll.
พี่โฮก็น่ารักคือทุกคนแบบแต่งตัวน่ารักมาก
Get it, let it roll.
โอ้ยพี่ก้าพี่นำเท่มากเลย
รอแล้วเนี่ยมา
Ice on my wrist, I'm the nice guy. Got the right body and the right mind. Rolling up the party, got the right vibes. We like haters. Fresh boy, pull up and we lay low. All the players get moving when the bass low. Got army right behind us when we say so.
ข้างหลังน่ารัก
Let's go.
Side step right left to my beat. I love the moon rock with me, baby. Know that I got the heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat. Get it, let it roll.
Smooth like cool shade, and you know we don't stop. High like ain't no, you be like, oh my god. We gon' make it rock it easy. We gon' make it bounce it easy. Hotter, sweeter, cooler, butter.
Get it, let it roll.
โอ้ยดีมาก
โหเออ
ไม่มีอะไรจะต้องพูดเลย ไม่มีอะไรกั้น ความรักมันเต็มเปี่ยม
น่ารักมากเลยอ่ะ มันมีเสน่ห์ทุกๆ performance เลยอ่ะสามคนไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ละอันก็คือแบบ
ดีสี
มีสไตล์
สไตล์แตกต่างกัน
จริง
แล้วกว่าเราชอบมากเหมือนกัน
น่ารักการจับ
ดี
composition สีคือดีมาก
จริง
เป็นเสื้อผ้า reference ได้เลย ใส่ไปเที่ยวได้
เหลืองยีนใช่ไหม
จริง
เหลืองดี
คุณไว้อยากจะดูด้วยตลอดเวลา
อยากมีส่วน
ตัดเสร็จแล้วหรือ render แล้ว
เออ
กว่าเสร็จแล้ว
เออพร้อมกันแหละ
คืองี้ทุกคนก่อนที่เราจะได้มาทำคลิปเนี้ย มันก็มีหลาย ๆ คลิปที่ปล่อยมาระหว่างนั้นเนาะทั้งเบื้องหลังเองทั้งตัว choreograph อะไรเงี้ยอันนั้นเราได้ดูกันไปหมดแล้วนะทุกคนแล้วเราแบบดูไปแล้วก็เลยไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยาก react อะไรที่เรายังไม่ได้ดูแล้วก็สดใหม่เนาะก็เลยจะเหลือทั้ง3อันนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้มันก็เหมือนนะวันที่เราอัดอะน้องก็มีเพิ่มทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆแหละไว้มีโอกาสอีกแล้วกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะอันนี้เราเอาไปจุกๆเป็น3คลิปนี้ก่อน
รวมเป็นหนึ่งเดียวเลย
แต่ทุกคนเป็นเพลงที่ฟังกี่รอบยังร้องไม่ได้เลย
ใช่ใช่มัน
3รอบติดนี่นึกว่าจะดีขึ้นก็ไม่ดีขึ้นเราถ้าเท่าไหร่อยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้น
เราแต่ว่าเราแบบงึมงำ
ในรถไปด้วย
งึมงำได้
เปิดมึง
มันเร็วเหมือนกันนะไม่ถึงเวลา
วันนั้นนะขับรถทุกคนแล้วก็เปิดแต่ Butter แบบ Butter อย่างเดียวอ่ะ ยังร้องไม่ได้เลยอะยังไลน์ไปบอกเอิงมึงกูพยายามทั้งวันเลย ตลอดครึ่งเช้านี้ที่กูขับรถอะกูพยายามที่จะร้องมันให้ได้แต่
แต่เราแบบงึมงำไงใช้คำงึมงำเอา
อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าไดนาไมต์สักเล็กน้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ไปท่องศัพท์ก่อน
เดี๋ยวต้องเปิดเนื้อตาม
ใช่ต้องไปเปิด
ให้ครูเต้ยเป็นแบบต้นเสียง
โอเค
เออถามกูยัง นักร้องเสียงเพี้ยนนะคนเนี้ย นักร้องเสียงเพี้ยนนะ
เรื่องเลยจะท่อนไหน
ท่อนน้อง JIMIN
เราเดี๋ยวก่อนนะขอแบบขอพูดนิดนึงคือแบบดูสามอันใช่ไหมคือเรารู้สึกคุณแทยองอ่ะมีเสน่ห์แบบมากเลยอ่ะเขามี
เปลี่ยนตามทรงผม
ใช่คือแบบมีความแบบลุคที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่ามีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
การเล่นหูเล่นตาของเขาอ่ะแบบแพรวๆมากทุกคนเห็นแล้วแบบ
ที่สุด
แพ้แพ้แพ้ได้แบบนี้เออเออเออเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยหน้าร้อนด้วยหมดแล้วตอนนี้
จริงๆอ่ะแบบว่าทุกคนอ่ะในแต่ละ stage อะก็จะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยน character อะแล้วถ้าแบบว่าโอ้โหแบบเราหลงใหลเราไม่สามารถ move on ได้
น่ารักจังเลยโมย
น่ารักมากเลย
แบบจุ๊มจุ๊ม
จริง
อย่างพี่ JIN เปลี่ยนทรงผมก็คือเปลี่ยนลุค
ใช่
ใช่
พอเปิด Oh my god
Oh my god
พอปิดไอเตอร์
โอ้ยชอบเราชอบแบบเอาผมลงมาแบบอุ้ยน่ารัก
เราดูเด็กเลยอ่ะแบบ
กูชอบสุดคือช็อต JIMIN นี่น้อง JIMIN พี่ปา
ตีกันเก่ง
ทุกคนคะคนละโพลเราก็อยู่ร่วม
ใช่
ได้นะ
ใช่เห็นบ้านสันติใช่
พี่กาก็น่ารัก
WatchWhy Channel เราคือที่สุดของความวาไรตี้
พี่ก้าน่ารักมากพี่ก้าตอน Hotter ก็คือไม่ไหวแล้วแบบ
เมืองคลิปสุดท้ายอ่ะ
ใส่หมวกอ่ะ
คลิปสุดท้ายไม่ไหวเลยอ่ะ
พี่นางก็ไม่ไหว
นิ่มอ่ะ
ใช่ไหมนี่ทางนี้คือขอฟ้องนะคะ ตอนฉากพี่นำจุนโดนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จิกเสื้อเหรอจิกเสื้อ
แบบไม่ใช่จิกเสื้อจิกเนื้อ จิกเนื้ออย่างเงี้ยทุกคนคือโดนแบบว่ามือพี่นำจุนแบบไม่ไหวแล้ว พี่นำจุนเท่มาก
โดนแพ้แบบลุค American
American boy อะ
แล้วเขาแบบเขามีทุกอย่างครบเครื่องแบบอย่างเงี้ยแบบพี่นำไม่ไหวแม่
อย่ามาพูดภาษาอังกฤษนะเข้าอดปาก
จริง
ตายเลย
อย่า
พี่โฮปก็คือแบบว่าที่สุดของความมีเสน่ห์แพรวพราว
พี่โฮปผมสามสีเลยอะ
จริงจริง
สามคลิปนี้พอเรามาดูต่อกันนะคือผมมีการ fade ที่ต่างกันเลย
ใช่
แต่แบบอยู่มาก
จริง
แสงไม่เหมือน
เวลาพี่โฮปเต้นก็คือแบบว่าสามารถดึงเราเข้าไป
คือพี่อ้อมบอกว่าลายเต้นพี่โฮปแบบ
ใช่เราอะแพ้มากเลยอะ
ท่อนเบรกแดนอะ
ใช่แหกขา
ตอนเราเห็นท่าเต้นแบบ full option ครั้งแรกตอนงานบิลบอร์ดใช่ปะแล้วเราก็แบบเฮ้ยคือเพลงนี้มันก็มีแบบจังหวะให้เต้นเบรกแดนแล้วทำได้ดีเราชอบมากที่แบบโอเค verse แรกเป็นแบบพี่โฮปใช่ไหมแล้วก็ member เต้นตามก็ค่อยแบบเหมือนชอบจังหวะที่มีท่าเหมือนดึงให้ออกมาแบบหันหลังกลับมาเต้นกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเล่นแสงเงาใน stage ด้วยนะคะ น้องจงกุเป็นยังไงคะของคุณแม่
น่ารักที่สุดในโลกทั้งหล่อทั้งน่ารัก
ตอนผมสั้น
ใน MV ผมยาวก็หล่อมากเซ็กซี่มาก
พอผมสั้นก็คือไอต้าก
ลับไปเป็นเด็กอีกแล้วอ่ะ
อยากจะบิด
เสื้อไหมพรม
อยากบิดแจ้มแบบน้องแบบ อ้วนอ้วนของแม่มามี
แต่อ้วนไม่ใช่น้องอ้วนนะไม่ได้ว่าน้องอ้วนนะแต่มันเป็นแบบเข้าใจไหมทุกคนมันแบบ
เต้าเต้า
เป็น
มันแบบ
ด้วยความรัก
เป็นก้อน
อยากจะปั้นปั้นปั้นแล้วก็กลืนลงไป
หนูเข้าใจ
คือน้องไม่ได้หรอ
เข้าใจคำว่าเป็นก้อนใช่ไหมน้องเป็นก้อนๆนะลูก
แต่ใน MV ก็คือหล่อมาก
ทุกคนหล่อทุกคน
มึงเราเวลา JUNGKOOK เปิดอ่ะคือแบบ
ชอบมากวันเนี้ยมันร้องท่อนเนี้ยหลายรอบมากทุกคน
เพราะอะไรลองได้แค่เดียว
เดินเปิดประตูเข้ามาก็สู้ได้
จริง
มึงโชว์กินเนยเหมือนพี่โฮปดิ
ได้
เออตักเนยเข้าปาก
นอกจากจะโชว์ร้องเพลงแล้ว
โชว์กินเนย
ด้วยหนึ่ง
ขอยาละลายทุกคนนี่ก็แบบเป็นความแตกแตนของคลิป รวมมิตร
ขอโทษด้วยนะทุกคนแตกแต่แล้วพูดไปเรื่อยมากมีเสียงอีไว้เข้ามาแทรกบ้างอะไรบ้าง
happy
เพราะว่านั่งห่างกันอยู่แค่นิดเดียวนะคะ จริงๆไว้อยากจะเข้าแหละแต่แบบเนาะ timing ต่างๆ มันแบบเออใช่ มีงานต้องโฟกัสอยู่นะคะทุกคนเราก็พยายามที่จะ carry ให้ดีที่สุดแล้วก็พุธนี้ก็คือรวมมาให้เลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามว่าพุธหน้าจะเป็นอะไร
เพราะว่าเราเป็นบังทันเดย์ทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มครึ่งแน่นอน
เน้นเน้น
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าเราคืออาร์มี่
ย้ำย้
ใช้รอได้เลยนะคะ มาแน่นอน
ใช่ ครับผม
premium photo ครบยัง
ยังทุกคนอย่าพูด
แค้นใจมันหาไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มีเงินนะ มีแต่ซื้อไม่ได้
ใช่
เอ็นดูหนึ่ง
นั่นแหละครับ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ไลค์ค่ะ
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
ตรงนี้เลยจ้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 5 คนแล้วก็ไว้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Smooth like butter.